นี่เห็นไหมคะ ได้มาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ มีรากเต็มมาเลย ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนซื้อมา เราก็ใช้ข้อมือนะคะกำลังข้อมือบิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ นี่มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสีม่วง สีม่วงอันนี้เป็นลายนะคะ ลายม่วงสลับขาวนะคะ แบบนี้ เราได้มาแล้วทำยังไงนะคะ แล้วก็จะนำไปขึ้นต้นไม้แบบนู้น เห็นไหมคะเนี่ยกล้วยไม้เห็นไหมคะที่บนต้นไม้ นี่อันนี้อยู่นี่นะคะ ส่วนตัวนี้กับอันนี้นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ เราก็เอาเก็บไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นนะคะ เก็บออกค่ะ อันนี้เก็บออกนะคะ เหลือไว้2อัน โอเคค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะอ๋อมีอย่างหนึ่งค่ะ ต้องไปหาเชือกมาก่อนนะคะ เชือกแบบไหนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไปหาเชือกมา2เส้นก่อนนะคะ